ถ้าคิดถึงสื่อแนวซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยนะครับ หลายคนก็อาจจะคิดถึงซูเปอร์ฮีโร่ที่ช่วยเหลือคนอยู่เสมอ ทุกคนปลอดภัย ชาวโลก happy และถ้าความจริงมันไม่ได้สวยงามอย่างนั้นแหละครับ ถ้ามีเรื่องหนึ่งที่เลือกที่จะนำเสนออีกมุมหนึ่ง มุมที่ฮีโร่ไม่ได้แข็งแกร่งเลิศเลอ perfect มุมที่ฮีโร่เองก็อ่อนแอไม่ต่างจากพวกเรา และใช่ครับ ผมกำลังพูดถึง และก็จะเป็นหัวข้อที่พวกเราจะมาคุยกันในวันนี้ กับคลิปทำไม Invincible ถึงแตกต่าง และก็เช่นเคยนะครับ คลิปนี้มีการ spoil เนื้อหาจากการ์ตูน Invincible จำนวนมาก ภาพเสียงและเนื้อหาที่รุนแรง ใครที่ซีเรียสเนี่ย ปิดไปก่อน แล้วค่อยมาคุยกันทีหลังนะครับ ขอบคุณครับ Invincible เนี่ยนะครับ ก็เป็นการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่ที่ดัดแปลงมาจาก comic ไม่ต่างจากสื่อซูเปอร์ฮีโร่ในยุคปัจจุบันหลาย ๆ เรื่อง แต่ในช่วงเวลาที่ตลาดสื่อแนวซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยกำลังซบเซา Invincible กลับเป็นหนึ่งในเรื่องที่กำลังได้รับความนิยม และคะแนนในฝั่งนักวิจารณ์ก็ดีเยี่ยม ทั้งที่พูดกันตรงๆเลยนะครับแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดแน่นอนแหละ ยังจำความรู้สึกในการดูตอนแรกได้อยู่เลยครับว่ามันก็ไม่ได้ดูพิเศษนี่หว่า แล้วทำไมมันถึงดังนักวะสำหรับหลายๆคนนะครับ อาจจะคิดว่าการ์ตูน Invincible เนี่ยคือการ์ตูนที่เน้นเนื้อหาไปด้านความรุนแรง ซึ่งก็เออเออก็ก็นิดหน่อย และก็ต้องยอมรับกันด้วยว่าสิ่งที่ทำให้มันเป็นที่พูดถึงและโด่งดังแต่ตอนแรกเนี่ย ก็คงไม่พ้นฉากที่ Omni-Man เข้าสู้กับ Guardian of the Globe ในช่วงท้ายตอนแรกที่ทั้งโหด ดุเดือด ดุดัน ไม่เกรงใจเรตติ้ง และบวกกับในช่วงเวลานั้นเนี่ย พวกเราก็ยังไม่ได้รู้จัก Invincible อะไรมากมาย ไม่ได้มีสปง spoil ลอยไปทั่วเหมือนสมัยนี้ ยิ่งทำให้เราเนี่ยสนใจในเรื่องราวของมันมากขึ้น และถึงแม้ว่าความรุนแรงเหล่านี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดสายตาเราเข้ามาดู แต่มันก็ไม่ใช่เหตุผลหลักที่ทำให้พวกเราอยากดูต่อ เพราะในเรื่องราวซูเปอร์ฮีโร่ที่มากมายจนเกลื่อนตลาด Invincible กลับเลือกนำเสนอมุมมองใหม่ มุมมองที่ไม่ได้รับการพูดถึงยังเพียงพอ ของการเป็นฮีโร่ลองมองย้อนกลับไปว่าถ้าโลกใบนี้เนี่ยมีสิ่งมีชีวิตที่เหนือมนุษย์อยู่จริงๆ มันจะเป็นยังไง มียอดมนุษย์มากหน้าหลายตาบินอยู่บนท้องฟ้า บางคนสามารถยกรถได้ด้วยมือเปล่า เคลื่อนที่ได้รวดเร็ว อัจฉริยะหาใครเทียบ ไปยันบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามใจนึก เรามักจะอยู่กับมุมมองของพระเอก ชื่นชมความเท่ ตื่นตากับ ซี จี อลังการ จนลืมไปเลยว่าผู้ที่ไร้พลังหรืออ่อนแอกว่าเนี่ย พวกเขาเปราะบางได้มากขนาดไหน ตอนเปิดดูตอนแรกเนี่ยนะครับ มันไม่ต่างจากที่เราดูสื่อแนวซูเปอร์ฮีโร่เรื่องอื่นๆเลย มันการ์ตูนการ์ตูนมากกว่าอย่างที่ผมบอกเลยครับการ์ตูนแบบซูเปอร์ฮีโร่ในชุดรัดรูปหลากสีสัน สู้กับวายร้ายรายสัปดาห์ที่หน้าตาเหมือนที่เราเคยเห็นกันมาแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแม้กระทั่งตัวเรื่องเองเนี่ยหลายครั้งก็ยังมีการล้อเลียนความธรรมดาของเรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยครับ
It's my old friends, token diversity and gender stereotype.
Um, I wouldn't talk generic mad scientist.
แต่ไม่ต้องห่วงครับ พวกเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมกับมาร์คตัวเอกของเรื่อง ชายหนุ่มวัยรุ่นคนหนึ่งที่วาดหวังมาทั้งชีวิต ว่าวันหนึ่งเขาจะได้รับพลัง และกลายเป็นฮีโร่เหมือนพ่อของเขาสำหรับมาร์คที่ใช้ชีวิตอยู่กับพ่อของเขามาทั้งชีวิตเนี่ยเขาคิดว่าเขาอยู่ใกล้พอ ที่จะทำให้เขารู้แล้วว่าการเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยมันเป็นยังไง แต่สุดท้ายเขาก็ผิดมหันต์เพราะความเป็นจริงมันโหดร้ายกว่านั้นเยอะ การช่วยเหลือผู้คนจากสิ่งมีชีวิตเหนือมนุษย์เนี่ยใช่ครับ บางครั้งมันก็เป็นเหมือนกับที่เราเห็นกันประจำแต่บางครั้งมันก็คือสงครามที่ย่อมมีการสูญเสียถามอย่างนี้ดีกว่าครับ เบื่อกันหรือยังกับหนังฮีโร่ที่แบบคาดเดากันง่ายเหลือเกิน รู้แหละ เดี๋ยวตอนจบก็ชนะกันได้ เห็นครั้งแรกๆเนี่ยนะครับ พวกเราก็ตื่นเต้นกันอยู่แหละ แต่นานวันขึ้นมากเรื่องเข้า เรื่องนี้ทุกคนปลอดภัย เรื่องโน้นทุกคนก็ปลอดภัย เรื่องนี้ อุ๊ย หายไปครึ่งจักรวาล แต่ไม่เป็นไรนะครับ ภาคต่อมาก็กลับมาแล้ว ผมไม่ได้ว่าไม่ดีนะครับเรื่องพวกเนี้ย แต่ถ้าเดากันได้อยู่แล้วว่าตอนจบจะเป็นยังไงสำหรับผมมันไม่ตื่นเต้นนะครับ แต่กับ Invincible เนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นเลย เพราะในเรื่องนี้การสูญเสียมันคือการสูญเสียจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่สามารถแก้ไขได้ และการสูญเสียแต่ละครั้งเนี่ยก็ยังมีราคาอีกด้วย คือก็ไม่ใช่ทุกตัวละครหรอกนะครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการ์ตูน Invincible เนี่ยได้พยายามแง้ม หรือทำให้เราเห็นชีวิตเบื้องหลัง ของตัวประกอบหลายๆตัว แม้กระทั่งประชาชนข้างทางเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ตัวละครที่โผล่มาวิสองวิแล้วหายไป ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่อยากเล่าเรื่องหลักนะครับ แต่มันเป็นการทำให้โลกเนี่ยไม่ได้กลวงเปล่า คือเราไม่ได้แค่เห็นนาย A นาย B นาย C ในฉากนี้ และฉากต่อไปเป็นนาย D นาย E นาย F แต่เป็นเราได้เห็นนาย A นาย B นาย C ต่อ ว่าเขาทำอะไรอยู่ และชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง คุณผู้ชมหลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องพวกเนี้ยมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เลย ซึ่งผมไม่เถียงนะครับ เพราะว่าเรื่องความจำเป็นหรือไม่จำเป็นเนี่ยมันแล้วแต่คนชอบ แต่เวลาซูเปอร์ฮีโร่ต้องช่วยโลก โดยทั้งเรื่องเนี่ยเราไม่ได้เห็นใครเลย และต่อให้เห็นเราก็ไม่ได้รู้จักอะไรขนาดนั้นด้วยซ้ำเนี่ยมันจะอินตามไม่ทันนะครับ แต่เมื่อเราได้เห็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่เรารู้ว่าเขาเคยเป็นเพื่อนกับตัวละครนี้ ก่อนที่ตัวละครนี้จะตายไป หรือว่าเด็กน้อยคนนั้นที่เราเคยเห็นเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่ในวันนี้เขาต้องมาร้องขอความช่วยเหลือ โดยแม้แต่เราคนดูเองก็รู้อยู่แล้วว่า มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่ตัวละครเหล่านี้จะรอดไปจากสถานการณ์นี้ มันบีบคั้นหัวใจกว่าเยอะเลยนะครับ และไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้แหละครับ ที่สร้างความผูกพันให้คนดูได้ แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าโลกใบนี้มันไม่ได้ว่างเปล่า และตัวละครเหล่านั้นเนี่ยก็ยังต้องใช้ชีวิตต่อ ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ในกล้องกับพระเอกหรือไม่ก็ตามหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับ มักจะไม่เห็นความสำคัญของการทำแบบนี้ แต่พอมีอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ มันเปรียบเสมือนกับการทำให้ตัวละครเหล่านี้ เป็นตัวแทนของประชาชนที่เปราะบางท่ามกลางสงครามของผู้เหนือมนุษย์ทำให้สำหรับคนดูเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่โลกที่มีแค่ตัวประกอบที่โผล่มาและหายไป แต่เป็นโลกที่มีตัวละครที่พวกเราเคยเห็น ใช้ชีวิตอยู่ที่ใดที่หนึ่งบนโลกใบนั้น และถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะแง้มให้เราเห็นแล้ว พวกเขาก็ไม่ยั้งมือทำเอาแสบเจ็บกันสาหัส ตายกันเป็นเบือ เพราะในสนามรบของผู้เหนือมนุษย์ มันไม่มีชีวิตไหนที่ปลอดภัย เมื่อพวกเราเห็นแล้วว่าแม้กระทั่งตัวละครที่พวกเขาพยายามทำให้เราแคร์เนี่ยยังสามารถตายกันได้อย่างโหดเหี้ยม หรือว่าบาดเจ็บกันได้อย่างสาหัส มันยิ่งพิสูจน์ว่าการ์ตูน Invincible เนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวที่กล้าเล่น กล้าทำทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยคาดเดาได้ยากมากว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ แม้กระทั่งตัวเอกอย่างมาร์กเนี่ยโดนกระทืบแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แทบจะอยู่โรงพยาบาลบ่อยกว่าบ้านแล้วครับ ซึ่งหลายคนก็อาจจะมองว่าใจร้ายอะนะครับ ที่ทำให้เราแคร์ตัวละครเหล่านี้เนี่ย แล้วก็มา แต่มันเป็นการเสริมสร้างความตึงเครียดให้กับเรื่องราว แล้วก็ขยายความตึงเครียดของการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ให้คนดูอย่างเราเนี่ย เห็นกันชัดๆ การเป็นซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยนะครับ มองเผินๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าหลงใหลและน่าตื่นเต้น แต่พวกเราคนดูเนี่ยมักจะลืมคิดไปว่าการพลาดพลั้งของซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยมันหมายถึงชีวิตของประชาชนที่จะต้องสูญเสีย และกลายเป็นความรับผิดชอบของซูเปอร์ฮีโร่ที่จะต้องแบกรับ ไม่ว่าจะจากเหล่าร้าย หรือว่าจากตัวฮีโร่เอง
Your powers don't make you a hero. They make you dangerous.
ยิ่งเป็นการตอกย้ำให้อย่างดีว่าการเป็นฮีโร่เนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องสนุกทุกย่างก้าวของซูเปอร์ฮีโร่มันหมายถึงชีวิตคนบริสุทธิ์ได้อยู่เสมอ นี่ยังไม่พูดถึงการแบ่งเวลาในการใช้ชีวิตเลยนะครับ คุณจะเอาเวลาไหนในการหาเงิน ถ้าคุณไม่ได้เงินจากการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ และถ้าคุณเอาเวลาที่คุณไม่ได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ไปหาเงิน แล้วคุณจะแบ่งเวลาให้คนที่คุณรักยังไง แล้วคุณจะเอาเวลาไหนไปพักผ่อน แล้วคุณจะเอาเวลาไหนไปกิน
Pack a lunch my ass.
มันไม่มีเวลาพักให้คุณหรอกนะครับ ตัวอย่างในเรื่องนี้นี่ก็เห็นอยู่หลายครั้ง ทันทีที่มาร์กอยากจะแบ่งเวลาให้ชีวิตส่วนตัว สุดท้ายก็จะต้องมีคนบาดเจ็บในเวลาที่เขาไม่ตัดสินใจช่วย พอจะเริ่มเรียนมหาลัย สุดท้ายก็มีมนุษย์ต่างดาวมาขอความช่วยเหลือ พอจะไปปาร์ตี้วันเกิดเพื่อน สุดท้ายก็มีไอ้บ้าไม่รู้จักคิดมาหาเรื่องอีกทำให้การหาเวลาในการใช้ชีวิตส่วนตัวเนี่ย เป็นเรื่องยากมาก
Oh, uh, did I misread that?
No, no, you didn't. But please tell me that's not a glowing portal opening up next to our table.
ทำให้การเป็นซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยมันไม่ต่างจากการทำงานที่ไม่มีวันหยุด ยิ่งต้องไปเจอกับเรื่องราวร้ายๆรายวัน มันก็ยิ่งบั่นทอนจิตใจขึ้นไปอีก ดูอย่างมาร์คสิครับ นี่คือตอนเริ่มซีซั่นหนึ่งนะครับ และนี่คือสภาพตอนเริ่มซีซั่นสองแน่เลยครับ เจอแบบนั้นมาใครก็ช็อก คือเรื่องราวซูเปอร์ฮีโร่หลายๆ เรื่องเนี่ย หลายครั้งมันก็ติดดิน แต่ส่วนใหญ่มันเข้าถึงไม่ได้อะครับ คือผมเนี่ยก็ไม่ได้มีsuper speed หายตัวได้หรือบินได้หรอกนะครับ แต่สิ่งที่เรื่องนี้ทำให้มันเข้าถึงง่ายเนี่ย มันคือความเป็นมนุษย์ที่ทำออกมาได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ ตัวละครส่วนใหญ่ในเรื่องนี้นะครับล้วนมีบทบาทที่ต้องเล่นในอนาคต ล้วนมีเรื่องราวที่พวกเราเนี่ยสามารถเห็นอกเห็นใจกับพวกเขาได้ และก็สามารถเข้าใจความรู้สึกพวกเขาได้ไม่ยาก ตอนแรกเนี่ยไม่เข้าใจเลยครับการ์ตูนแบบเนี้ยมันทำได้ยังไงวะ แต่พอมาตั้งใจดูมานั่งวิเคราะห์ดู ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยล้วนมีเรื่องราวของตัวเอง และก็ล้วนมีเรื่องทุกข์ใจของตัวเอง ไม่ใช่แค่โผล่มาพูดอะไรตลกๆ แล้วหวังว่าคนดูจะชอบ ตัวละครอย่างเร็กซ์ที่ตอนแรกเนี่ยผมไม่ชอบหน้ามันเลย
Asshole!
แต่ตั้งแต่ช่วงปลายซีซั่นสองมาเนี่ยเขาก็พยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เริ่มเห็นความผิดพลาดของตัวเอง เริ่มไม่สร้างปัญหา เริ่มเป็นเพื่อนที่ดีให้กับมาร์คจนทำให้เขากลายเป็นตัวละครที่ดูน่าเอาใจช่วยขึ้นมาเรื่อยๆ ตัวละครอย่างโรบอทพวกเราก็สามารถเข้าใจได้ว่าทำไมบางครั้งเนี่ยเขาไม่รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรถูกอะไรผิด เพราะว่าตัวจริงของเขาเนี่ยอาศัยอยู่ในหลอดแก้วมาทั้งชีวิต เขาไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับคนจริงๆ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเริ่มเป็นโรบอทมานานแค่ไหนแล้ว และนี่ยังไม่ได้พูดถึงครอบครัวตัวหลักของเราเลยนะครับ แค่เปิดตัวมาฉากแรกเนี่ย พวกเราก็รู้ได้เลยว่ามาร์กกับแม่เขา เนี่ยสนิทกันมากขนาดไหน
I'll be out in a minute.
I don't have a minute. My bathroom's out of soap.
Mom!
I used to change your diapers, kid. There's nothing going on down there I haven't seen before.
เนี่ยประโยคนี้แม่ใครไม่เคยพูดบ้าง ครอบครัวพวกเขาเนี่ยมันคือครอบครัวธรรมดาธรรมดาเลยครับ ไม่ได้มีมานั่งเก๊กท่าแอคขึม แต่พวกเขาเป็นห่วงกันในแบบที่ครอบครัวปกติจะเป็นห่วง
No drinking, no drugs, and no sex.
มีขึ้นเสียงกันบ้าง มีกวนตีนกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วก็เพราะเรื่องพวกนี้แหละครับ ที่ทำให้ครอบครัวเป็นครอบครัว และก็ไม่ใช่แค่นั้น เพราะทุกตัวละครก็ล้วนได้รับการเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจ เริ่มจากเดบบี้ ที่ถึงแม้ว่าเธอเองเนี่ยจะเป็นคนเดียวที่ไม่มีพลัง แต่เธอก็เป็นภรรยาที่ดี และแม่ที่ยอดเยี่ยม และคำแนะนำจากเธอเนี่ยก็เป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้มาร์คกลายเป็นฮีโร่ที่ดีอย่างทุกวันนี้ และถ้าคุณคิดว่าตัวละครของเธอมีแค่นั้นเนี่ย คุณคิดผิดมหันต์เลยครับสำหรับผมเนี่ยเธอคือตัวละครหญิงแกร่งเลยครับ แต่ไม่ใช่หญิงแกร่งน่ารำคาญเหมือนที่พวกเราเห็นกันบ่อยๆ เมื่อเธอเกิดข้อสงสัย เธอก็ออกตามหาความจริง และเมื่อเธอค้นพบความจริงเธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้า ถึงแม้มันจะทำให้เธอจะต้องเสี่ยงชีวิต เธอก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องลูกชายของเธอ และเมื่อเธอรู้เบื้องหลังของออมนิแมนแล้ว เธอก็เลือกที่จะเก็บความเศร้าเอาไว้ในใจ เพราะว่ากลัวลูกชายของเธอเป็นห่วง ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะเจ็บปวดไม่ต่างกัน ที่ต้องมารู้ว่าชีวิตตลอด ยี่สิบ ปีของเธอเนี่ยเป็นแค่เรื่องโกหก หลายเรื่องนะครับ ถ้าอยากจะเขียนตัวละครหญิงแกร่งสักตัวเนี่ยก็คงเลือกที่จะทำให้ตัวละครเนี่ยแข็งแกร่งเอาชนะได้ทุกอย่าง ไม่แสดงอารมณ์ด้านลบออกมา เพราะคิดว่าเป็นการเปิดเผยจุดอ่อน และทำให้ตัวละครดูอ่อนแอ แต่เปล่าเลยนะครับ ผมมองว่าการแสดงอารมณ์แบบเนี้ยมันกลับแสดงถึงความแข็งแกร่งได้ และการที่อ่อนแอแต่ยังสู้เนี่ยก็แสดงถึงความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจได้เป็นอย่างดี พอเธอไม่ได้อยู่ฉากเดียวกับลูกชายของเธอเนี่ย เธอก็ยังแสดงถึงอารมณ์เสียใจ เพราะสุดท้ายแล้ว เธอก็แค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่เพิ่งรับรู้ว่าชีวิตตลอด ยี่สิบ ปีของเธอเนี่ยเป็นแค่เรื่องโกหก แต่เธอก็ไม่ได้หนีไปไหน และก็พร้อมที่จะยืนหยัดอยู่กับลูกชายของเธอเสมอ มาร์คที่วาดหวังมาทั้งชีวิต ว่าเขาจะได้เป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่เหมือนพ่อของเขา แต่พอได้รับรู้ความจริง มันกลับกลายเป็นสิ่งที่เขากลัวที่สุด และไม่ว่าเขาพยายามจะออกห่างการกลายเป็นพ่อของเขามากแค่ไหน แต่สุดท้ายสถานการณ์ก็มักบีบให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่อยากทำ ชีวิตที่เคยพรากกลายเป็นบาปติดตัว คนที่ช่วยไว้ไม่ได้ก็กลายเป็นสิ่งที่เขาจะต้องแบกรับ กลายเป็นหลุมนรกที่ไม่ว่าเขาพยายามทำดีแค่ไหน สุดท้ายก็มีผลร้ายตามมา
The last time I did this on my own, half a city got destroyed.
และกลายเป็นเส้นทางที่พวกเราต้องตามดูว่าสุดท้ายแล้วเขาจะกลายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ในแบบที่เขาต้องการได้หรือเปล่า แม้กระทั่งออมนิแมนที่ถูกมองว่าเป็นตัวร้ายหลักในซีซั่นแรกเนี่ยนะครับ พวกเรายังพอเห็นอกเห็นใจกับเขาได้เลย คือโนแลนเนี่ยนะครับ เขาเป็นพ่อที่ดีมาโดยตลอด แต่เมื่อถึงเวลาจริงๆเนี่ย เขาก็จะต้องทำตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย แต่สุดท้ายเขาก็เริ่มซึมซับความเป็นมนุษย์เข้าไป จนเริ่มมีความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ปกติแล้วเนี่ยชาววิลทรัมไม่มีนะครับ เราจะสังเกตได้เลยนะครับ ว่าตอนที่เขารู้ว่ามาร์คมีพลังแล้วเนี่ย เขาไม่ได้แสดงท่าทีดีใจออกมา เพราะลึกๆแล้วเนี่ย เขาอาจจะไม่อยากให้มาร์คมีพลังเลยก็ได้ เขาอาจจะอยากใช้ชีวิตในฐานะโนแลนเกรสันไปจนกระทั่งครอบครัวของเขาเนี่ยเสียชีวิตจนหมด แล้วค่อยเริ่มทำตามแผนต่อ เพราะครั้งนี้เนี่ยอาจเป็นครั้งแรกที่เขาผูกพันมากกว่าภารกิจที่ได้รับมอบหมาย และมีความรักขึ้นมาจริง ๆ ตลอดซีซั่นแรกเนี่ยนะครับแทบทุกฉากที่มาร์คและโนแลนอยู่ในฉากเดียวกัน เขาจะพยายามสอนมาร์คอยู่ตลอดว่าให้จดจ่อและใส่ใจอยู่กับภารกิจ หรือว่าสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ให้มองภาพรวมใหญ่ๆ เพราะนั่นคือวิถีของชาววิลทรัม แต่เขาก็ยังสอนมาร์คด้วยว่าให้มาร์คเคารพและเชื่อฟังแม่ของเขา ให้แยกแยะระหว่างเรื่องนอกบ้านและเรื่องในบ้าน และนั่นก็คือด้านที่เขาได้เรียนรู้หลังจากอยู่บนโลกมานาน ด้านที่เขารักครอบครัว ด้านที่เขาอยากจะผลักภาระทั้งหมดทิ้งไป แต่สุดท้ายเมื่อหน้าที่เรียกร้อง เขาก็จะต้องปฏิบัติตาม เพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่เขาเคยทำ แต่เขาก็ยังกลัวว่าครอบครัวจะเกลียดเขา และก็ยังกลัวเดบบี้จะไม่เชื่อใจเขา เพราะลึกๆในใจเขาเองก็ยังสับสน ว่าความรู้สึกเหล่านี้มันคืออะไรสำหรับชาววิลทรัมเนี่ยมีแต่ผู้ที่แข็งแกร่งและผลงานดีเท่านั้น ถึงจะเป็นคนสำคัญ แต่สำหรับโนแลนทั้งเดบบี้ทั้งมาร์คเนี่ยก็ล้วนสำคัญกับเขา ปากอาจจะพูดว่าเขาเห็นเดบบี้เป็นแค่สัตว์เลี้ยง แต่จนจบซีซั่นสองเนี่ยยังบ่นคิดถึงเมียอยู่เลย
I miss my wife.
อย่างที่ผมเคยพูดในคลิปของ A-Train นะครับ คือเราไม่จำเป็นจะต้องลืมความผิดของเขา แต่เราก็ยังพอเข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ในช่วงที่เขาต่อสู้กับมาร์คเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้ว ว่าถ้าเขาไม่สั่งสอนมาร์คตอนนี้ ชาววิลทรัมที่มาสั่งสอนมาร์คแทนเขาในอนาคตเนี่ยก็คงจะตัดสินว่ามาร์คเนี่ยไม่มีค่าพอสำหรับจักรวรรดิแต่เมื่อเขารู้ตัวแล้ว ว่าสิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ยมันเลวร้ายขนาดไหน เขาก็ทนอยู่กับความรู้สึกผิดในใจไม่ได้ และก็หนีไป ทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผล ทุกฉากเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ และคำว่าเข้าใจได้เนี่ยไม่ใช่การให้อภัยในทางศีลธรรมนะครับ แต่หมายถึงว่าเข้าใจเหตุผลได้ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น เนี่ยครับ Invincible เต็มไปด้วยตัวละครที่น่าสนใจ กับเรื่องราวที่เข้มข้น แปลกตา คาดเดาได้ยาก มันอาจมีช่วงที่ตึงเครียด แต่มันก็มีช่วงที่ตลก และก็ยังมีช่วงที่ล้อเลียนได้อย่างสร้างสรรค์ และมันก็ไม่ใช่แค่ไม่กลัวที่จะแตกต่าง แต่ยังมุ่งมั่นและมั่นใจในทิศทางของตัวเอง และนั่นแหละครับ คือยอดมนุษย์ คือช่วงก่อนหน้านี้นะครับ มันมีกระแสที่ว่าคนดูเนี่ยเบื่อสื่อแนวซูเปอร์ฮีโร่แล้ว ซึ่งถ้ามองโดยรวมหรือว่ามองเจ้าใหญ่ๆเนี่ย มันก็อาจจะเป็นแบบนั้นเลยครับ แต่ถ้าเรามามองเจาะกันลงมาหน่อย ผมว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้เบื่อฮีโร่กันเลยนะครับ เรามีตัวอย่างให้เห็นกันเยอะแยะมากเลยช่วงเนี้ย อ้างอิงจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี ซีซั่นสี่ของ The Boys เนี่ยมียอดเวลาคนดูรวมมากกว่า หนึ่งพัน ล้านนาที ถ้าไปทางเกมเนี่ย Marvel Rival ก็ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามตั้งแต่เกมเปิด แล้วก็ไม่มีท่าว่าจะแผ่วลงเลยด้วยซ้ำ Invincible เองเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ถามว่าขนาดไหนเนี่ย ถ้าผมเปิด footage นี้ให้ดู คุณจะรู้สึกว่ามีอะไรหายไปเหมือนผม แม่งโคตรติดตาเอาจริง แล้วก็ยังมีเรื่องราวอีกหลายอย่าง หนังอีกหลายเรื่อง ที่ตอกย้ำได้เป็นอย่างดีว่า พวกเราไม่ได้เบื่อหรอกครับ สื่อแนวซูเปอร์ฮีโร่อะเราแค่เบื่อเรื่องที่มันไม่สนุก เรื่องที่มันซ้ำซากจำเจ วนอยู่กับแบบเดิมๆ The Boys เนี่ยเขารู้ว่าเขาคือซีรีส์แบบไหน รู้ว่าคนดูมาดูอะไร ใช่เลยครับ บางครั้งมันก็หยะแหยงกันไปบ้าง แต่มันก็คือวิธีการนำเสนอที่พวกเขาใช้มานานแล้ว Deadpool เองก็เป็นอีกหนึ่งในตัวอย่างที่ดี คือพูดกันแบบแฟร์ๆนะครับ เนื้อเรื่องแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลย แต่สนุกไหม ก็สนุก ก็เพราะพวกเราเนี่ยมาดู Deadpool Deadpool ที่กวนตีน พูดไม่หยุด แซะแม่งได้ทุกเรื่อง เป็นการปิดจักรวาลฟ็อกซ์ที่อาจไม่ลึกซึ้ง แต่ก็ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลาย แต่ยังไงก็ตามคลิปนี้เนี่ยก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าผมพลาดตรงไหน หรือมีเรื่องอะไรน่าเสริมเนี่ย คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ส่วนใหญ่เนี่ยตามอ่านหมดอยู่แล้ว มั้ง อาหยอกเล่น ก็ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากทำนะครับโซลเจอร์บอยอ่ะ แต่ผมว่ามันยังไม่พอที่จะทำคลิปเต็มๆนะครับ แต่ถามว่ามีอย่างอื่นที่น่าทำแทนไหม มีนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่คลิปต่อไป เพราะว่าคลิปต่อไปเนี่ยอยากจะลองทำอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับหนังบ้างนะครับ ในส่วนของวันนี้เนี่ย ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากคนดูทุกท่านเหมือนเดิม ขอบคุณครับ